Hi สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอพามาแล้วนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Rapid firm ตัวเครื่องใหม่ของเรานะคะ เทียบกับตัว Beyond Hifu เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มถามมากันนะคะ ในส่วนของตัว Rapid firm ก็คือเป็นคลื่น Monopolar อาร์ เอฟ อันเนี้ยเป็นตัวคลื่นวิทยุนะคะ จะส่งผ่านพลังงานความร้อนในรูปแบบคลื่นวิทยุเนี่ย ตั้งแต่ผิวชั้นบนของเรานะคะ ไล่เรียงลงมาไปจนถึง สี่จุดสอง มิลลิเมตร เป็นชั้นไขมันลึกที่สุดค่ะ ดังนั้นเนี่ยตัวคลื่นพลังงาน อาร์ เอฟ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนในในทุกๆชั้น ทุกๆพื้นที่กว้างคูณยาวคูณลึกนะคะ ทำให้เกิดการทำคอลลาเจน remodeling หรือว่าการสร้างคอลลาเจนใหม่ และยังช่วยทำให้เกิดการลดไขมันส่วนเกินในชั้น sebaceous นะคะ หรือว่าชั้น fat layer นั่นเอง ตัว Rapid firm เนี่ยแตกต่างจากตัว Beyond Hifu ยังไง พี่หมอต้องขอบอกว่าตัว Beyond Hifu เนี่ยจะเป็นตัว specific นะคะ ที่ลงไป target ที่ชั้น SMAS ซึ่งชั้น SMAS เนี่ยของเครื่อง Beyond Hifu ของเราเนี่ยลงไปได้ตั้งแต่ สี่จุดห้า และตัว หก มิลลิเมตรขึ้นอยู่กับความหนาชั้น SMAS ที่พี่หมอจะช่วยประเมินให้ว่าหน้าคนไข้เหมาะกับแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องแก่นของตัวคอลลาเจนถ้าเป็นตัว Beyond Hifu แต่ว่าตัว อาร์ เอฟ เนี่ยจะช่วยผิวชั้นบน การทำเสริมแรงการช่วยทั้งในเรื่องการสร้างรากฐานหรือว่าแก่นคอลลาเจนที่แข็งแรงด้วย Beyond Hifu แล้วก็ช่วยในเรื่องการกระชับผิวชั้นตื้น แล้วก็การกำจัดเนื้อไขมันส่วนเกินด้วยตัว Rapid firm by Monopolar อาร์ เอฟ นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ความพิเศษของตัว Rapid firm by Monopolar อาร์ เอฟ เนี่ย นอกจากจะช่วยลดแก้มลดเหนียงแล้วเนี่ย ยังช่วยในเรื่องของการกระชับชั้นไขมันตรงบริเวณเปลือกตา แล้วก็ช่วยกระชับถุงใต้ตานะคะ ให้ดูมีความเนียนเรียบขึ้น มีความ firm ขึ้น ก็จะช่วยลดการมองเห็นของถุงใต้ตา หรือว่าจะช่วยลดการห้อยของถุงใต้ตาประคองผิวไปได้นะคะ ใครกำลังกังวลปัญหาแบบเปลือกตา ถุงใต้ตา อยากบำรุงรอบดวงตานะคะ แต่ว่ายังไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ หรือว่าฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วเกิน หนึ่ง เดือนอยากดูแลต่อเนื่องในเรื่องของ texture ผิว ก็มาดูแลได้ด้วยตัว Rapid firm by Monopolar อาร์ เอฟ ดังนั้นตอนนี้ Babyface Clinic เรามีครบทุกพลังงานนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงคอลลาเจน แล้วก็กำจัดไขมันส่วนเกิน ใครอยากหน้าเรียวเล็กก็มาให้พี่หมอเสกให้ที่ Babyface Clinic นะคะ